น้องนาวาแมคโครทำอะไรครับ รถอะไรเอ่ยรถอะไรเอ่ย รถอะไรครับ แมคโคร KOBELLCO SK140 เขากำลังมาขุดลอกคลองอยู่ สวยไหมครับ สวย เขาทำอะไรเอ่ย โอ้โห เขามาทำอะไรครับ ขุดอะไรเอ่ยไปแล้วไปแล้วเขาไปไหนเขาไปไหนแล้วโอ้โหไปไหนแล้ว โอ้โหโกเบนี่ อี ตูด ตึง โอ้โห สวยไหมโอ้โหพับแขนด้วย นี่เขามาทำอะไรกันเนี่ย สวยไหม โอเค bye bye ก่อน bye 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 bye.